ต่อแบบนี้ต่อไฮไลท์อ่ะ ต่อไฮไลท์ต่ออย่างนี้นะคะ ควักผมมา แล้วก็เอากิ๊บใส่ แล้วก็บีบนะคะ ลูก บีบ แล้วก็เอากรรไกรตัดปม ต่อไฮไลท์ไม่ยากนะคะ มีเข็ม เอาเข็มมา เข็ม
ใส่
ใช้เข็มนะคะ ต่อไฮไลท์ช่อละสิบบาทไม่ยากนะ ทำตามนี้ เข็ม มีเข็มก่อน เราต้องมีเข็ม มีเข็มปุ๊บเราก็ควัก กิ๊บนี่เราใช้กิ๊บปกตินะคะ เราก็ควัก ควักกิ๊บมา ควักก่อนนะคะ เราควักกิ๊บมา พอเราควักกิ๊บเสร็จ เราก็ให้ลูกค้าเนี่ยใส่สองช่อนะคะ ในหนึ่งรู ใส่ไป พอใส่รูเสร็จเราก็บีบ พอบีบเสร็จปุ๊บ เราก็ตัดปม ไม่ไม่ยากนะลูกค้า ควัก ควักแล้วก็สอด สอดแล้วก็ตัด แค่นั้นก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ นี่ สิบห้าช่อสามร้อย
พอดีกับผม
นี่เออ สวยเลย นี่เส้นหนึ่งแตะไปเลยต่างเส้น